วันนี้เราก็จะมาเริ่มทดลอง เรียกว่าอะไรนะ คืออะไรนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปุ๋ย
ปุ๋ย
นี่ S Class
ปุ๋ย S Class แก้อะไรบ้าง
แก้สารพัดโรค เนี่ยเช่น
ล่าอย่าพูดดีๆล่ะ
พูดไม่เป็น พูดเป็น
เริ่มแรก เราหลุมใส่เม็ดลงไป
ดู
แล้วก็อันนี้เราจะมาดูเอาต้นตัวอย่าง ต้นตัวอย่างที่ว่าเป็นหนักๆ ใบเหลือง เป็นเชื้อรา ก็อันนี้สามต้นเลย เป็นหนักทั้งสามต้นเลย ดูต้น พอเสร็จแล้วก็ฉีดน้ำยา น้ำยานี้อัตราสัดส่วนเท่าไหร่นะ
20 ลิตรต่อหนึ่งฝา
หนึ่งฝาต่อน้ำ 20 ลิตร หนึ่งฝาเนี่ยก็ส่วนผสมกับน้ำเปล่า 20 ลิตร แล้วก็มาฉีดตามใบลำต้น เขาบอกว่าเห็นผลในระยะเวลา 15 วัน วันนี้เราเริ่มวันแรกนะ แรกเราก็จะมาดูต้นที่อาการหนักๆ แล้วก็จะมาดูความคืบหน้าเป็นวันต่อวัน ต้นนี้หนักมากเลย มาดูต้นนี้